เราวันนี้นึกอยากกินไอ้ไรที่แบบมันแซ่บๆนั้นเลยตำยำหมูกินดีกว่า แล้วก็ใส่เห็ดนางรมหลวงกันเราใช้หมูสามชั้นยำขี้ค้านสับนี่ทุกคนเอออันดับแรกเราก็ต้องไปลวกหมูกันก่อนเวลาลวกหมูเราชอบใส่ใบกรูดมันหอมพอตุ้มไว้เดี๋ยวใจหมูสุกก็ช้อนขึ้นเลยที่จริงยำใส่วุ้นเส้นหรือใส่มาม่าก็น่าหรอยแต่เราไม่นึกอยากนี่นี่สุกแล้วทีนี้ก็ใส่เห็ดนางรมหลวงลงไปพอสุกแล้วก็ช้อนขึ้นมาพักไว้ก่อนทีนี้ก็ไปเตรียมเครื่องยำกันเลยเราไม่ใช้หอมใหญ่เราอีใช้หอมแขกหอมแขกก็กินหรอยสีก็สวยเธอมีไอ้ไรก็ใส่ใส่ไปตายำแบบบ้านๆให้ให้นี่ถึงในตู้เย็นมีผักชีเดี๋ยวใส่ผักชีลงไปกันที่จริงเรากินข้าวเอมแล้วนี่ถึงฮีบไปพักหนึ่งตื่นขึ้นมาอยากกินไอ้ไรรอยๆแซ่บๆยังหมูอยู่ในตู้เย็นก็เลยจัดยำซะเลยถึงส้มนาวนี้น้ำดีอย่างแรงต้นหลังเรินแม่ผัวปลูกไว้ปลูกไว้ต้นหนึ่งที่หลังเรินลูกมันก็พอได้กินนี่วางนี้ส้มนาวแปลงนี่ดีปีเราอีชักยืดกับไอ้ไอ้เครื่องชักมือพันนี้ขี้คานทิ่มนี่มันจูดเข้าตาอ้ายไม่รู้ใส่ดีปีมากแรงไม้นี่ทุกคนเหอและนี่กะลุยมาตำน้ำยำกันเลยทุกคนเหอใส่แป้งหวานตามด้วยน้ำตาลแล้วก็บีบส้มนาวตามลงไปหรอยจริงส้มนาวนี้เปลือกหนาแต่ว่าน้ำตั้งเพนี่เธอเหอใส่ลงไปเลยสองหน่วยเต้าๆถึงอย่าให้น้ำยำเราหรอยแซ่บถึงใจต้องนี่เลยน้ำปลาแท้ตาปลาหมึกจลาเขียวทุกคนเหอเพิ่มความจัดจ้านถึงใจผลิตจากปลาไส้ตันคัดเกรดมีโปรตีนจากปลาทะเลไฮยาลังกะผ่านผ่านพอใส่ทุกอย่างลงไปก็วนๆให้มันเข้ากันแล้วก็จิมเลไม่ถึงไรก็เติมลงไปเลยเดี๋ยวเราอีเติมน้ำปลาเพื่อความหอมนัวแล้วก็ใส่น้ำตาลสักขีดทุกคนเหอน้ำปลานี้มันไม่ใช่เค็มแรงนะเธอคือมันเค็มแบบหอมๆนัวๆนั้นเขาใช้วิธีหมักแบบธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใส่วัตถุกันเสียไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สีไม่แต่งกลิ่นโอ้ร่อยราวน้ำปลานี่ปาดเลยเธอว่าเหมาะสำหรับยำตำดองต้มยำแล้วก็น้ำพริกแล้วเหมาะสำหรับตำอานที่มันรสแซ่บๆนั้นทุกคนเหอนี่เสร็จแล้วยำหมูสามชั้นใส่เห็ดนางรมหลวงอ้ายมันหอมนัวนี่เธอน้ำลายย้อยแล้วเสร็จแล้วก็ไปตักใส่จานกินกันเลยตักใส่จานสักขีดแล้วก็ชิมสักคำสองคำพอไว้กินพร้อมคุณสามีสักเดียวนี่แลนี่มันน่ากินอย่างแรงนี่เธอสามชั้นร้อยๆกับเห็ดกรึบๆถึงน้ำยำแซ่บนัวร้อยนะมันร้อยจังฮูนี่ทุกคนเหอจิมไปจิมมาหน้าว่าจานเดียวไม่พอ
จึง
เคล็ดลับความหรอยต้องนี่เลยน้ำปลาแท้ตาปลาหมึกจลากเขียวเพิ่มความหรอยจัดจ้านให้ทุกเมนูมีติดเลินไว้ตาร่อยจังฮู้